น่าคิดน่าคิด ตกน้ำตายแล้วไปไหน
ตอนนี้เราก็อยู่กับพระเดนะส่วนพระรูปอื่นก็ยังไม่มากันเนาะ
โยมเปียบอกว่า ตกน้ำตายไป
ไปหายมทูต
หายมทูต
นะโยมฟ้าใสบอกว่าวิญญาณล่องลอยไปในทางที่ดีเจ้าค่ะ
ยมทูต Channel บอก โยมจอยไมแคร์เจริญพร
แล้ว ถ้าคนคนนั้นไม่เคยทำคุณงามความดีอะไรมาเลยอ่ะมันจะไปได้อ่ะไปในทางที่ดี นะ
โยมชมบอกว่า ไปที่ชอบที่ชอบเจ้าค่ะ เป็นดวงจิตแล้วไปแวะเที่ยวก่อนอ๋อไปแวะเที่ยวก่อน ฝังดินไม่เผาโยมอาลินัฟโฟ อับดุลเลาะห์นะ เจริญพร นะครับ
คราวนี้เรามาสู่ ท่านแปลมาแล้วมาทัน6 นาทีแรกนะ
โยมจอยไมแคร์บอกว่าไปโลกหลังความตายเจริญพรโยมพิมพ์ เจริญพรโยมท่านแปลมาทัน6 นาทีแรกเดี๋ยวนี้เริ่มเร็วถ้าเป็นเวลาอย่างนี้ดีพระอาจารย์จะรีบเข้ามากัน
คือเราต้องดูว่าณขณะที่เขาตายเนี่ย
ครับ
เขาตายตรงไหน
ครับ
เขาตายแบบไหน เขาตาย คือมันมีหลายเคสในการตายและชีวิตหลังความตายมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของศาสนา
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราสมมุติกันขึ้นมา
ครับ
ทุกศาสนาเมื่อตายไปแล้ว นะ <coughs> คำว่าศาสนาสมมุติเฉยๆศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสมมุติหมดเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตายไปแล้วไปด้วยอำนาจแห่งกรรม
อำนาจแห่งกรรม
ใช่นี่พูดง่ายๆเลยว่า
อันนี้เป็น เรื่องจริง
ไม่ว่าจะไปตายด้วยวิธีไหนก็ตาม
ครับ
ไม่ว่าจะตกน้ำตายขึ้นภูเขาตาย
ตกม้าตาย
ลงทะเลตายหรือรถชนตาย
ครับ
อยู่ที่บุญกรรมทั้งนั้น
ครับ
นะ การที่จะไปนั่นมานี่ไม่งั้นเราจะมาสร้างคุณงามความดีทำไม
ครับ
นี่อันนี้โยมพิมพ์พิมพ์ตอบดีมาก
ครับ ตอบดีมากโยมพิมพ์พิมพ์
ตอบดีมากก็คือว่า จิตสุดท้าย
ครับ
นะ ต้องดูว่า ลักษณะการตาย <coughs> นะ <coughs> จิตก่อนตายกรรมกำหนดที่จะเอบอกนะ เพราะฉะนั้น เรามาดูในหลายเคสที่พระอาจารย์เห็นมา
ครับ
อันนี้เอาเหมือนกับประสบการณ์ด้วย
ครับ
นะในหลายเคสแถวภาคอีสานหรือเราได้คุกคีกับเรื่องของความตายอยู่แล้วพระนะ
ครับ
<coughs> คราวนี้ ถ้าสมมติว่า เหมือนเคยเจอนี่ไหม โค้งร้อยศพ
เคยครับ
นะ โค้งร้อยศพโค้งพันศพยังมีเลย
เคยครับ
นะ <coughs> โค้งร้อยศพเนี่ย หรือสถานที่ที่เขาเรียกว่ามีเทพภูมิเทวดา
ครับ
มีเทพภูมิเทวดา บางทีเนี่ย คนเราเนี่ยบางทีตายก่อนอายุไข
ครับ
เอาอันดับแรกเลย
ครับ
อันดับแรกเลยคือต้องรู้ก่อนว่า คนนั้นอ่ะเขามีอายุไขเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเขาตายก่อนอายุไขเขา
ครับ
นะมันก็จะมีที่ไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเขาหมดอายุไขพอดีพอดีเลยเนี่ยเขามาแค่นั้น
ครับ
เขาก็จะไปตามบุญกรรมของเขาแหละ
ครับ
ลักษณะการตายก่อนอายุไขเนี่ย
ครับ
มันมีเหตุให้เป็น
ครับ
มันมีเหตุให้เป็นบางคนเนี่ย มีเจ้าที่เจ้าทางเอาไปเป็นขี้ข้ารับใช้
อืมครับ
เอาไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ย นะ บางคนเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินว่าเข้าไปในถ้ำพญานาคแล้วพญานาคเอาอย่างเงี้ย
ครับ
ตายอย่างเงี้ย ขนาดเรื่องผีสองนางอย่างเงี้ยนอนอยู่บ้านตัวเองแท้ๆน่ะ
ครับ
ผีสองนางยังมาชวนลงไปตายในแม่น้ำโขงอย่างเงี้ย
เออ
นะเห็นไหมอันนั้นคือผีมาเอา
ครับ
ผีมาชวนเอา นะแต่ในลักษณะถ้าสมมุติว่า คนที่ตาย ก่อนอายุไข
ครับ
แล้วไปตกเป็นขี้ข้าหรือเป็นทาสรับใช้ของพวกเทพภูมิเทวดาภพภูมิอื่นเนี่ย
ครับ
นะก็มีนะ
ครับ
แล้วการที่ กว่าเขาจะรู้ตัวก็อีกเยอะเลย
ครับ
นะบางคนตายไปแล้ว เป็นสัมภเวสี
ครับ
อันนั้นคือไม่มีแสงสว่างเลย
ครับ
คือไม่รู้เลยว่าตัวเองจะไปไหน
ครับ
นะเขาเรียกว่าพวก <coughs> เป็นผู้ล่องลอย
ครับ
ไม่มีจุดหมายปลายทาง รอจนกว่าเขาจะขานชื่อได้ยินชื่อนั่นแหละ
ตกภูมิ
ใช่
ประมาณว่าตกภูมิ
ไอ้พวกนี้จะล่องลอยอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะ <coughs> บางที
ร่องรอย ครับ
การที่เราจะให้แสงสว่างของดวงวิญญาณนะ
ครับ
ก็จึงต้องทำบุญ
ครับ
นะคราวนี้เรามาดูตามคำตอบของโยมพิมพ์ลิพิมพ์
ครับ
พิมพ์ลิพิมพ์บอกว่าจิตสุดท้าย
ครับ
ในลักษณะที่ว่าณขณะนั้นคุณเนี่ยบุญกรรมคุณทำมามากน้อยแค่ไหน
ครับ
เรายกตัวอย่างเหมือนกับ เราเลี้ยงแกะแต่เราไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะ
ครับ ครับ
เราเลี้ยงแกะ แล้วมันมีแกะ สักประมาณ100 ตัว
ครับ
แล้วเราปิดคอกไว้
ครับ
<coughs> นึกภาพออกไหม
ครับ
<coughs> พอเราปิดคอกไว้เนี่ย แกะดำมันอยู่ตัวแรกอยู่ปากคอก
อืม
เราคิดว่าพอเราเปิดประตูคอก ตัวไหนจะออกก่อน
แกะดำ
แกะดำออกก่อน
ครับ
แกะดำออกก่อนก็คือจิตดวงสุดท้าย
อืม
นะต่อให้บางทีเนี่ยสีขาวมาทั้งหมดเนี่ย
แกะขาวเยอะ ครับ
นะ ก็รอก่อน
รอก่อน
เพราะไอ้ดำมันออกก่อน
รอก่อน
นะถ้าไอ้ดำออกก่อนก็จะไปในลักษณะไหนล่ะ
อืม
นะขึ้นชื่อว่าดำ
ดำ
อาฆาตหรือเปล่า
ครับ
นะมีคนทำให้ตายหรือเปล่า
ครับ
หรือมีกรรมใหญ่มาตัดรอน นะถ้ากรรมใหญ่ตัดรอนคุณก็ใช้กรรมนั้นก่อน
ครับ
เหมือนเทวทัตเนี่ยสร้างบุญมาบารมีมาตั้งเยอะเลย
ครับ
นะแล้วจิตสุดท้ายของเทวทัตเนี่ยทำลายพระพุทธเจ้า
ครับ
จิตดวงนี้ไปตกนรกก่อนเลย
ลงนรกก่อนเลย
นะแต่ว่าเทวทัตนี่จะไม่ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะ
อ๋อโอ้นี่เพิ่งรู้
นะ ไม่ธรรมดานะแต่ว่า
เพราะว่าเขาสร้างบารมีมา
จิตดวงเนี้ย
อืม
มันไปตกนรกก่อน
อืม
นะ
อืม จิตสุดท้ายก่อนตาย นะครับสาธุเอามาแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นพระรอดกันในช่องเฮเดนินนาคากับช่องภูตฐาน
คือ บางดวงวิญญาณเนี่ย ถ้าสมมติว่าดวงวิญญาณดวงนั้น
ครับ
เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากคนหมู่มาก
ครับ
นะเขาก็จะได้แสงสว่างเร็ว
ครับ
นะแต่ถ้าเขายังไม่ได้แสงสว่างเนี่ยเขาก็ยังล่องลอยหรือบางครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าสมมตินะ
นี่แหละพระรอด หนึ่งนะครับพระรอด มีอีกนะแม่นไหม
คราวนี้เราก็มาดูว่า จิตบางคนเนี่ย เคยมีนะ
ครับ
แบบว่าตายไปแล้วอ่ะ ไปตามคนมาเอาศพตัวเอง
อืม
อย่างนี้ก็มีนะ
ครับ อยู่ที่กำลังของจิต
อยู่ใช่อยู่ที่กำลัง
กำลัง กับความผูกพัน
ถ้ากำลังของเขา
กับคนคนนั้น
มันมีกำลังมาก
ครับ
เขาก็ไปทางที่ดีได้เร็ว
ครับ
แต่ถ้าว่ากำลังของเขามันมีกำลังน้อย
ครับ
ก็ต้องอาศัยกำลังจากอย่างอื่น
อืม
นะอันนี้ถึงสำคัญไงว่าเวลาคนเราทำอะไรก็ตาม
ก็อยู่ตรงนั้น ครับ
ให้ทำเป็นนิสัยเข้าไว้
มันจะเคยชิน
ใช่มันเป็นจิตดวงสุดท้ายอยู่แล้ว
ใช่มันจะกลายเป็นจิตดวงสุดท้าย
นึกถึงสิ่งดีๆเข้าไว้ อันนั้นจะได้เปรียบ
เราก็เคยชิน ได้เปรียบ
อย่างอื่นเลย
ครับ
ทำไปเรื่อยๆทำไปทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ
มันเป็นการเพิ่มแสงสว่างไว้รอตัวเองเลย
ครับ อันนี้เป็นคล้ายๆกับเราทำบุญใหญ่ๆทำบุญที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็
นะ
จำบุญบ่อยๆด้วยครับอาจารย์สมมติสร้างพระธาตุอย่างเงี้ยสร้างพระอย่างเงี้ยจิตเราจะปีติ ทำบุญแล้วเกิดปิติเยอะๆมันก็จะจำได้นาน
ก็ประมาณนั้น
ครับแต่ถ้าทำบุญสม่ำเสมอแบบบุญธรรมดาแบบตักบาตรตักอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ค่อยจำ
เพราะว่าบางคนนี่ บางคนก็จะมีกรรมใหญ่มาตัดรอนหรือเป็นกรรมในอดีตชาติบางคนนี่ทำดีมาตลอดเป็นมัคคทายกวัด
ครับ ครับ ครับ
ขนาดพระยังตกน้ำตายเห็นไหมที่เราไปงานศพ
ใช่ครับเดี๋ยวไป
ถูกไหมพระยังตกน้ำตายเลย
น้ำตายไปทำอะไรนะครับอาจารย์
นะ
เรียกอะไรไปเลี้ยงอะไรนะผมเรียกชื่อไม่ถูก
โอ้ยเขาลงไปเล่นน้ำไปลงน้ำเฉยๆนี่แหละ
เลยครับ
นะพระเขาไม่ได้ไปทำอะไรหรอก
อ๋อไม่ได้ทำอะไรลงน้ำเลยวูบ
นะใช่ เขาเลยวูบแล้วตกน้ำ
วูบ เป็นโรควูบ
นะ อันนี้ก็ขนาดเป็นพระนะ
ครับ
ก็ยังตกน้ำตาย
อืม
ไม่ตายมรณภาพ
มรณภาพพระไม่มีวันตาย
เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าในเคสในลักษณะที่ว่าตกน้ำตายแล้วมีคนทำให้ตาย
ครับ
กับตกน้ำตายด้วยการพลาดลงไปเอง
อืม
จิตมันก็จะต่างกันนะ
ใช่ใช่ประเด็นนี้ดี
ถ้ายิ่งมีการต่อสู้ก่อน
มันก็จะมีความจิตมันจะไปผูกอยู่ตรงนั้น
นะ ใช่ ก็เหมือนคนผูกคอตายอ่ะไม่ได้ไปเกิดง่าย
ใช่ครับเพราะมันทรมานมันทรมาน
มืดเลยอ่ะมืดเพราะอะไรอ่ะ
ก่อนตายมันจะทร
เพราะก่อนตายเนี่ย ความคิดมันมีแต่ความทุกข์
ใช่
นึกออกไหม
ครับ
มันทุกข์มากมันคิดมาก เวลาตายไปเนี่ยมืดเลยแสงสว่างจะไม่มาง่าย
ครับ ครับ
เขาถึงบอกว่าอย่าฆ่าตัวตายเป็นยังไงก็ตามอย่าฆ่าตัวตาย
อืม ใช่
นะเพราะการฆ่าตัวตายเนี่ยมันมืดที่สุด
อืม
นะมืดมาก เพราะคนมันทุกข์มากในชั่วโมงนั้น ช่วงที่ตัดสินใจจะฆ่าตัวตายจิตดวงนั้นมันก็ยึดอยู่กับความทุกข์
ครับ
และในลักษณะที่ว่าถ้าสมมุติว่า มีคนทำร้ายก่อนตกน้ำล่ะ
ครับ
นะ ถ้ามีคนทำร้ายก่อนตกน้ำ ถ้าจิตของเขาไม่รู้จักปล่อยวางเนี่ยมันก็อาฆาตเหมือนแม่นาคพระโขนง
ครับ
เห็นไหม
ใช่
จิตแม่นาคไม่ไปไหนเลยนะถ้าไม่เจอหลวงพ่อพุทธจารย์โต
อาฆาต อาฆาต
นะ
แต่ถ้าเจอแต่ตาบุรุษเจอก็ไปได้
พี่มาขาจนเขาได้เอามาทำหนังใช่ไหม
ใช่ไหม ครับ
อันนั้นคือ
เพราะมันอาฆาต
จิตดวงสุดท้ายที่มีความห่วงหาอาวรณ์มาก นะ <coughs> หลากหลายรูปแบบนะของคนเรา ถ้าสมมุติว่า ถ้าเขาตายไปแล้วบางทีเขาเคยสร้างคุณงามความดีมาก่อน
ครับ
อันนี้ลักษณะที่ว่า ถ้าสมมุติว่า เหตุการณ์การตาย ถูกทำร้าย
ครับ
ลักษณะเหมือนถูกทำร้าย แล้วถูกถีบให้ตกน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
นะ <coughs> ถ้าเป็นในลักษณะเนี้ย ถ้าคนที่ตายเนี่ย เขามีจิตเป็นกุศลมาก่อนอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาใดก็ตาม
ครับ
จิตเป็นกุศลไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา
ครับ
นะถ้าเขาสร้างคุณงามความดีมาก่อนอยู่แล้วแล้วเขามีความสว่าง ถ้าเขามีความสว่างเกิดขึ้น เขาจะเห็นอาจจะเห็นนะอาจจะเห็นวิบากเก่าของตัวเอง
อืม
ว่า <coughs> ชาติก่อนเขาเคยทำกับ คนที่ทำเขามาก่อน
อืม
เขาจะเอาโหสิเลย
ครับ
นะอันนั้นจิตแบบนั้นเขาจะเอาโหสิเลย
อืม
เขาจะไม่ขออาฆาตพยาบาทจองเวร
อืม
เพราะรู้ว่า เห็นแล้วว่าชาติก่อนของตัวเองนี้
ครับ
เคยทำกับเขามา
ตามเข้ามา
ชาตินี้เขาก็เลยทำคืน
ครับ
นะเหมือนกันกับองคุลิมาน
ครับ
องคุลิมานก็รู้ว่าชาติก่อนทำอะไรมาอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกันกับ พระโมคคัลลา
อืมใช่
พระโมคคัลลานี่รู้แล้วว่าตัวเองต้องตายด้วยอะไร
อืม
มาเอาโหสิกรรมหมดนะ
อืม
ที่เขามาทุบมาตีตัวเองคือรู้แล้วอ่ะพร้อมตายแล้ว นะ
เพราะงี้ก็ดีสิถ้าเราปฏิบัติให้รู้ครับอาจารย์
ก็นี่ไง
มันจะทำให้จิตสุดท้ายเราอโหสิได้
เราจึงจำ ถูกต้อง
นี่คือข้อดีของการปฏิบัติ
นะ คือมันทำให้เราสามารถที่จะ ไม่งั้นเป็นพระอรหันต์ไม่ได้
ใช่
พระโมคคัลลาอโหสิทั้งหมดเลย
อืมเพราะเรารู้เพราะตัวรู้นี่แหละตัวรู้นี่
นะ เพราะรู้แล้ว ว่าชาติก่อนตัวเองเนี่ยทำกับมารดา
ครับ
กรรมตัวนี้เลย
อืม
มาทันตัวเองแล้วรู้ด้วยว่าตัวเองจะถูกทุบถูกตีจนกระดูกแหลกละเอียด
ครับ
นะ เจ็บก็ทน
พอเรารู้แล้วมันก็จบ
นะ
ตัวรู้มันเกิด
จะเจ็บแค่ไหนก็เจ็บแค่กายอ่ะแต่ใจไม่เจ็บแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่มีตัวตนถึงเป็นพระอรหันต์ได้ไง
อืม อืมสาธุ
นะ จิตที่ถูกฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ และสุขทั้งภพนี้และภพหน้า
คำนี้เลย คำนี้เลยไม่กลัวการตายอะ
ใช่แต่ถ้าจิตที่ขาดการฝึกเนี่ย มันทรมาน
อาฆาต
มันทรมานเพราะว่าอะไร
เข้าใจเลย
เพราะว่ามันมืด
ครับ
มันกว่าจะมีที่ไป
ครับ
ถ้าในลักษณะที่ว่า ไปเป็นข้าทาสบริวาร
ครับ
อันนี้จะเป็นพวกตายก่อนกำหนด
ครับอืม
ตายก่อนอายุไข
ครับ
ถ้าไม่หมดไม่ถึงอายุไข ก็ยังไปเกิดยังไม่ได้บางที
ไม่ได้
หรือถ้าแสงสว่างน้อยมาก
ครับ
ก็จะไปตามดวงวิญญาณพวกนี้ไม่ได้
อืมครับ
คำว่าแสงสว่างน้อยมากคืออะไร ถ้าสมมุติว่า เขาตายไปแล้ว
ครับ
แล้วปรากฏว่า เขาไปตรงโค้งนี้
ครับ
แล้วมันมีเจ้าที่แรงอยู่ตรงนั้น
ครับ
เจ้าที่ก็รู้ว่าคนนี้ชะตาขาดสมมุติว่า
ครับ
คนนี้ชะตาขาด เจ้าที่เนี่ยบางที่เขาจะไม่ทำร้ายมนุษย์ง่ายๆเขาจะดูรู้ได้ว่าเวลาเขาทำร้ายแล้วบารมีเขาตกไหม
ครับ ครับอ๋อ
เพราะเขาสร้างบารมีมาเหมือนกัน
ครับ
ถ้าบารมีเขาตกเขาจะไม่แตะต้องมนุษย์ง่ายๆ แต่ถ้าสมมุติว่าอ้าวชะตาของคนที่เขาเห็นเนี่ยมันขาดพอดีมันว่างพอดี
ครับ
แต่ยังไม่ถึงอายุไขนะ
ครับ ครับ
เขาสามารถเอาได้เลย
ครับ
นะโดยที่บารมีเขาไม่ตก และจะอยู่กับเขาจนกว่าอายุไขตัวเองจะมา
อ๋อ อันนี้ผมขอถามครับ อย่างเงี้ยอาจจะเกี่ยวกับคนที่ทำกรรมดีกรรมชั่วมาที่เขาพูดว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ หมายความว่าถ้าเจ้าที่เจ้าทางเขาจะทำคนดีคนมีศีลมีธรรมเนี่ยบารมีเขาจะตกแต่ถ้าเป็นคนชั่วอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ดีเลวร้ายยังไงก็ตาม
ครับ
คนเรามันมีช่วงขึ้นช่วงลง
อ๋อตามตามตามจังหวะ
คนเรามันมี ใช่
ครับ
อันนี้คือคนเรามันมีช่วงชะตาว่าง
อ๋อครับ
ชะตาว่างนั่นแหละคุณจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีคุณตายได้ทั้งนั้น
อืมครับอยู่ที่ช่วงชะตา
นะ อันนี้คือพวกเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
ต้องรู้ดวง อืม
ถ้าสมมติว่าไปอยู่ในน้ำ
ครับ
ลักษณะอยู่ในน้ำนะ
ครับ
บางที่จะมีผีพายน้ำ
อืม
บางที่จะมีเงือก
ครับ
บางที่จะมีพวกพญานาค
ครับ
ที่อยู่ในน้ำนะเปรียบเทียบนะ
ครับ
ก็จะไปเป็นข้าทาสบริวาร ข
อืม
องเทพเหล่านี้เทวดาเหล่านี้
ครับ
นะหรือเป็นเทวดาในชั้นจาตุมเนี่ยส่วนมากเลย
ครับ
นะ <coughs> เพราะว่าอะไรเพราะเทวดาในชั้นจาตุมจะไม่มีลูกน้องบริวาร
อ๋อครับ
จะไม่เหมือนดาวดึงส์
ครับ
นะดาวดึงส์เนี่ยเขาจะมีลูกน้อง
ครับ
มีบริวารแต่ชั้นจาตุมนี่ยังไม่มี
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยเหมือนปู่สมเฝ้าทรัพย์
ครับ
ก็อยากให้คนอื่นเฝ้าแทนตัวเอง
ครับ
ตัวเองจะได้ไปเกิดสักทีหนึ่ง
ตัวตายตัวแทน
ใช่แบบนี้ก็มี
เราไปหมด
นะเยอะแยะมากมายชีวิตหลังการตายนี้ <coughs> ไม่ธรรมดา
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าในเคสแบบนี้มันก็ต้อง มีให้เราได้คิดว่า ถ้าสมมุติว่า มีคนทำให้เขาตาย
ครับ
แล้วดวงสว่างทำให้เขาได้รับรู้กรรมเขาอ่ะเขาก็จะไม่อาฆาตเลย
ครับ ครับ
นะเขาจะไม่อาฆาตเลยหรือถ้ามันหมดอายุขัยเขาแบบนั้นพอดี
ครับ
นะเขาก็ไม่อาฆาตใครแล้ว